สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง New Update ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กลายเป็นประเด็นดราม่าอยู่หลายวัน โต้กันไปมาสำหรับเรื่องราวของพิธีกรหนุ่ม พีเคปิยวัฒน์ที่ก่อนหน้านี้ถูกนางแบบสาวชาวเวียดนาม โจลี่เหงียน ออกมาแฉว่าเป็นสต็อกเกอร์ ก่อนที่ พีเคจะออกมาบอกว่าขอเลิกยุ่งกับโจลี่เหงียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาแล้ว กลัว ซึ่งที่ผ่านมา พีเคก็ยอมรับว่าเคยคบกับโจลี่เหงียนหลังจากหย่ากับโยเกิร์ต และแถมโจลี่เหงียนยังเคยแนะนำตัวเองว่าเป็นแฟนกันกับเพื่อนๆของเขา พร้อมกับยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่สต็อกเกอร์อย่างแน่นอน ล่าสุดทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีก็ได้มีโอกาสถาม พีเคปิยวัฒน์ว่ามีโอกาสกลับมา return กับโยเกิร์ตอดีตภรรยาไหม พีเคก็ได้เปิดใจว่าเรายังคุยกันอยู่ตลอด ยังดูแลหมาด้วยกัน และยังถามเสมอว่าจีบใหม่ได้ไหม ซึ่งโยเกิร์ตก็ตอบว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ถามว่ามีหวังไหม มันก็หวังจะใช้ชีวิตด้วยกัน โยคือคนที่อยากเห็นหน้าในทุกเช้า ยังหวังดีและรักเขาเสมอ ที่ผ่านมารู้ตัวเองว่าผิดพลาด ขอโทษ และยอมรับความผิดตลอดเวลา ยอมรับทุกๆอย่าง มีความหวังเสมอ สามข้อก็คือ หวังจะจีบอีกครั้ง หวังตื่นมาเห็นหน้ากันทุกเช้า หวังกลับมาเป็นครอบครัว เรียกได้ว่าทางด้านชาวโซเชียล ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ข่าวของ พีเค ที่จะกลับมาจีบโยเกิร์ตใหม่อีกครั้ง เป็นไปในทิศทางเดียวกัน บอกว่าเราจะได้หอนกันไหม หลังเห็นคำตอบของโยเกิร์ตแล้วกลัวจัง เอาเป็นว่าเรื่องราวความรักเป็นเรื่องของคนสองคน รอติดตามกันต่อไปว่าทั้งคู่จะได้กลับมา return กันอีกครั้งหรือไม่ และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ